สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพตาเทพ channel เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเทพได้งานด่วนอีกแล้วเนาะค่ะงานบ่ด่วนก็บ่ ค่อยสิมีเนาะค่ะ <laughs> งานด่วนก็คือว่าน้องพยาบาลเพิ่นสิปิดเทอมเนาะค่ะเพิ่น ฝึกงานมาตลอดบัดนี้เพิ่นบ่ทันได้ พักเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็สิได้ กลับบ้าน ปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยได้กางเกงมาใหม่เพิ่นก็สิเอากางเกงมาให้ยายเทพ ตัดต่อให้เนาะค่ะพี่น้อง ตัดต่อให้แบบฉบับวัยรุ่นเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอา ตรงปลายขาไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อความ เก๋เท่ของยีนเนาะค่ะ อันนี้เขาจะคงไว้นะคะก็จะมาทำแบบเป็นยีนตัดต่อเนาะค่ะเนี่ยคือรอยที่น้องเขาต้องการเนาะค่ะ รอยที่น้องเขาต้องการ การตัดต่อของยีนก็สิแตกต่างจากการตัดเย็บเนาะค่ะตัดเย็บธรรมดาก็จะคนละแบบกันนะคะ เราก็วัด เช็คจากที่น้องเขาต้องการเนาะค่ะก็ประมาณ3นิ้วเนาะค่ะพี่น้องประมาณ3นิ้วเนาะค่ะ แล้วทีนี้ก็ สองข้างสองขาเนาะก็เฮ็ดให้ซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องบางทีขายีนมาหรือว่าขากางเกงทั่วไปบางทีมาก็บ่เท่ากันเนาะค่ะ เวลาเขาจะมารู้ตอนไหนมารู้ตอนนี้แหละตอนที่เรามาทำเพราะว่าเราต้องเช็คปลายขาให้เท่าๆกันเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่เท่ากันเดี๋ยวเขาก็สิ มาถามหาช่างเนาะค่ะ คนเขาทำขายเขาก็ไม่ได้มาสนใจเนาะ แต่คนทำร้านนี่ เขาจะรู้เนาะว่าไปทำร้านยายคนนี้มัน ไม่ถูกใจเลยก็สิว่าเนาะเราก็ต้องเช็คให้ดีๆเด้อพี่น้อง ค่ะเราก็เฮ็ดเป็นแนวไว้แล้วเราก็ตัดออกมาเลยเนาะตามส่วนที่เราต้องการเนาะตามส่วนที่ ลูกค้าหรือว่าคนใส่ต้องการเนาะค่ะ ตัดให้ขาดไปเลยเนาะ ตัดทีละข้างเนาะเราไม่สามารถจะตัดพร้อมกันเพราะว่ายีนมันหนาเนาะค่ะพี่น้อง อันไหนที่มันบ่สวยงามเราก็เล็มออกจักหน่อยได้เนาะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เอา ส่วนที่เหลือนี่เราก็ ยังไม่ทิ้งเนาะยังไม่ทิ้งเดี๋ยวเราก็จะเจียนเอาตรงปลายขามันไว้เนาะค่ะ ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเปาะแปะเปาะแปะอยู่เนาะค่ะ ส่วนต่อไปเราก็จับหัวกางเกงให้เท่ากันเนาะค่ะทาบเข้ามาหากัน เอาตะเข็บข้างให้ตรงกันเนาะค่ะตะเข็บข้างให้ตรงกัน ไล่ลงมาทำให้มันธรรมชาติที่สุดเนาะค่ะบ่ให้หม่องใดตึงหม่องใดหย่อนเนาะค่ะ ยายเทพก็สิมาคานขี้โครงอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่หน้าทีวีเนาะค่ะฟังข่าวไปนำค่ะกางเกงก็สิขายาวจักหน่อยยายเทพก็สิขึ้นโต๊ะบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า โต๊ะยายเทพก็ส่วนหนึ่งก็ให้ CEO น้อยเพิ่นทำงานเนาะค่ะ <laughs> แต่งตั้งตำแหน่งให้เพิ่น CEO น้อยเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นปิดเทอมเนาะก็เลยต้อง ปล่อยเขาเนาะเราตรงไหนได้เราก็เอาเนาะค่ะ พอเราตัดแล้วอันนี้คือเราตัดพอดีเลยตามที่ต้องการเนาะค่ะตามไซส์ที่ต้องการไม่ต้องเผื่ออะไรเลยเด้อพี่น้องบ่ต้องเผื่ออิหยังเลยเนาะค่ะ น้องเขาเอามา2ตัวเนาะยายเทพก็จะทำ2ตัวแล้วก็เช็คไซส์ให้ได้เท่าๆกันเนาะค่ะ เช็คไซส์ให้ได้เท่าๆกัน เราก็เอาตัวอย่างตัวเก่าเนาะค่ะมาทาบเพราะว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้พับเป็นเกรดมาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาเท่ากันค่ะว่าซั่นว่า เราก็มาทาบเอาหัวให้เท่ากันเนาะค่ะวางให้สบายๆไม่ต้องฝืนเนาะค่ะ ไม่ต้องฝืนเขาก็จะออกมาลงตัวพอดี อันนี้เพิ่นก็อาจสิพอดีกันมิลเมเนาะค่ะมิลเมเราก็เจียนด้วยความระมัดระวังเนาะค่ะ เจียนด้วยความระมัดระวัง เจียนทีละขา ค่ะเจียนทีละขา ทำสองข้างให้เหมือนกันเลยเนาะค่ะทำสองข้างให้เหมือนกันเลย กางเกงเพิ่นได้มาบางทีก็สิบ่เท่ากันเนาะจ้ะก็สิมี ความ สั้นความยาวบางทีก็เบี่ยงกันอยู่เนาะค่ะ แต่คนใส่เขาไม่ได้สนใจหรอกถ้าใส่สวยใส่เท่เขาก็จะเอาเลยเนาะแต่เวลามาให้เราทำแบบเนี้ยมันจะรู้เนาะค่ะมันจะรู้ว่า สองข้างสองขาไม่เท่ากัน ค่ะอันนี้เราก็ เจียนออกเล็มเอาแค่ ให้เลยตรงเส้นเย็บไปหน่อยนึงเนาะจ้ะ เพื่อเย็บนะจ๊ะเพื่อเย็บต่อกับตัวกางเกงเนาะเพื่อเย็บต่อกับตัวกางเกง เช็คให้ดีๆเนาะค่ะ มันเป็นยีนฟอกนะคะเป็นยีนอย่างละเพิ่น เพิ่งซื้อมาเนาะค่ะแต่ว่ามันก็งามอยู่เพียงแต่ว่า เนื้อผ้าก็ดีสีเพิ่นก็ วัยรุ่นมักเนาะค่ะวัยรุ่นมักแบบนี้ เราก็เจียนให้เรียบร้อยเนาะค่ะบางคนก็ กางเกงบ่ขาดก็เอามาให้เฮ็ดให้ขาดจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ บางทียายเทพก็ลืมเอามาทำหลายอาการในตัวเดียวกันเนาะ เดี๋ยวก็ มีเอวเข้ามีเอา ขาขึ้นแล้วก็ ทำให้ขาดตรงหัวเข่า ยายเทพยังจำได้อยู่ว่ายายเทพลืมเฮ็ดขาขาดให้น้องเขา <laughs> น้องเขาก็บ่กลับมาทักท้วงเนาะค่ะน้องเขาก็ใส่ทั้งแบบนั้นเลย พอเฮ็ดแล้วน้องเขาเอาไปแล้วนะจั่งคิดพ้อเนาะมันหลายอาการแหม น้องก็ใส่แบบนั้นเลยเพราะว่าเห็นน้องเขาใส่อยู่สงสัยเขาก็สิเข้าใจอยู่ดอกว่าเราลืมเนาะค่ะเขาก็บ่ได้มาว่าหยังเนาะ เราก็เจียนให้เหลือประมาณ1เซนเนาะค่ะประมาณ1เซน จากเส้นเย็บเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนที่เราเจียนออกนี่ก็คือทิ้งไปเลยเนาะเพราะว่าหรือจะเก็บไว้ก็ได้เผื่อมีงานปะของยีนเนาะเพราะว่ายีนเฮาก็สิ เวลามีงานปะงานแก่มาเฮาสิหายาก คันบ่ขาดก็เก็บไว้ก็ได้เนาะค่ะ บางทียายเทพก็เก็บอยู่เพราะว่าบางทีมียีนมาปะนะเฮาบ่มีผ้ายีนไปปะเฮาก็เก็บไว้ในจักหน่อยก็ได้เนาะค่ะ หรือมันพอกระเทินก็ทิ้งเลยก็ได้นะคะ ค่ะก็เจียนให้พอดีพอดี เจียนให้พอดีพอดีไปเลยเนาะ ค่ะเจียนหมดทุกขาเลยเนาะค่ะ4ขา2ตัวเนาะค่ะพี่น้อง2ตัวก็มี4ขาค่ะ2ตัวก็มี4ขานะคะ เจียนให้สวยเลยเนาะค่ะ เหลือไว้แค่เผื่อเย็บเนาะเผื่อเย็บแล้วก็ เผื่อเย็บประมาณไหนก็1เซนกำลังสวยเนาะค่ะแต่ว่าตอนเราเย็บเราก็สิบ่ได้เย็บอันนี้ดอกเราสิเอาไปต่อกับตัวกางเกงนะจ๊ะ จะเอาไปเย็บต่อกับตัวกางเกง ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็ มาเริ่มแคะเนาะค่ะแคะเส้นเดิมออก แคะรอยเย็บเส้นเดิมออกนะคะพี่น้อง แคะ ค่อยๆคีบไปหรือเราสิมีวิธีใดก็ได้แต่ว่ายายเทพก็สิแคะกระตุกซะก่อนบัดนี้จั่งเอาปลายกรรไกรแล่งโลดเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันแล่งโลดเป็นหยังว่าซั้น แม่ยายเทพว่าเนาะกับพี่สาว คนใหญ่เพิ่นก็เป็นช่าง ประจำหมู่บ้านเนาะค่ะแต่ก่อนแต่เพิ่นวางมือไปโดนปีแล้วล่ะค่ะ พี่เขยก็เป็นช่างไม้ ช่างปลูกบ้านเนาะค่ะบ้านนอกเรา พี่สาวก็รับตัดเย็บ รับเย็บหมอนเย็บเสื่อเวลามีงานบุญงาน บวชนาคจั่งซี้เนาะค่ะเขาเจ้าก็สิเอาหมอนใหม่ไป เขาเรียกอะไร ไปร่วมถวายนั่นนะ ไปใส่เม็งเนาะค่ะไปใส่เม็งพี่สาวเขาก็จะรับเย็บแบบนั้นเนาะค่ะ ตัดเสื้อ ด้วยเนาะ แต่ว่าตัดแบบบ้านๆเนาะค่ะแบบทรงบ้านๆ ค่ะยายเทพก็สิแคะไปเรื่อยเนาะค่ะแคะแบบใดก็ได้ว่าแต่มันหลุดออกจากกันเนาะค่ะแล้วแต่สะดวกเด้อช่างบางคนก็บ่ หรือว่า ในการใช้อุปกรณ์ก็อาจสิแตกต่างกันไปเนาะ อาจสิใช้ เหล็กเลาะที่มันมีปลายแหลมๆก็ได้หรือสิเป็นกรรไกรน้อยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ยายเทพ กรรไกรอยู่ไกลมือเนาะค่ะก็เลยใช้กรรไกร แล้วแต่ว่า สะดวกอันใดอยู่ใกล้เนาะค่ะหรือว่าถนัดมือเนาะจ้ะ ปลายกรรไกรก็ คีบไปเบาๆเนาะเดี๋ยวมันจะไปโดนกางเกงเนาะค่ะอันนี้คือส่วนที่เราจะใช้จริงเนาะค่ะ ค่ะเราก็คีบเอาแต่เส้นด้ายให้มันขาดให้มันหลุดออกจากกัน ก็แคะไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะจนว่าเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ถามว่ายีนทำยากไหมมันก็ยากกว่าแต่ว่า มันทำเสร็จแล้วมันก็รู้สึก เท่ดีเนาะค่ะทั้งคนใส่และคนทำเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนยายเทพก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะไอ้ตัดต่อมาเรียนรู้เอาทีหลังเนาะ มาเรียนรู้เอาทีหลัง เด็กวัยรุ่นเขาชอบทำเขาชอบเอามาให้ทำตอนแรกก็ทำไม่เป็นก็ถามน้องนั่นแหละทำยังไงน้องว่าซะ ก็ตัดแล้วก็มาต่อไงป้าว่าซะน้องว่า <laughs> น้องเขาก็สไตล์แบบพูดง่ายๆเนาะก็ตัดแล้วก็มาต่อไงป้าว่าซะ ตัดแล้วก็มาต่อทีนี้เราก็มาคิดหาวิธีเนาะค่ะ โดยที่แต่ก่อนบ่ได้เล่น YouTube เนาะค่ะก็บ่ได้รู้เบิ่งดอก คิดค้นเอาเองเนาะค่ะว่าตัดแล้วมาต่อ เราก็ ไปคำนวณเอาเนาะบัดนี้ว่าเราสิเผื่อผ้าหรือว่า จะเผื่อเย็บเผื่ออะไรยังไงเผื่อตัดยังไงเนาะค่ะ ก็ลองผิดลองถูกอยู่เนาะ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วทีนี้เราก็รับงานเลยเนาะค่ะขอให้มีงานมานี่รับหมดเลยเนาะ เราไม่เกี่ยงงานแบบไหนมา ขอให้เป็นรายได้เนาะค่ะพี่น้องยุคนี้ยุคประหยัดเนาะค่ะ ยุคประหยัดเราก็อะไรมีมาทำเราทำหมดเนาะ แต่ก่อนก็รับอยู่เพราะว่าตัดต่อมันยากแล้วคิดยังไงเนาะแต่ คนอื่นยายเทพไม่รู้เนาะแต่ว่ายายเทพก็จะคิดแพงกว่า ตัดปกติเนาะถ้าตัดปกติก็คือเผื่อเย็บแล้วก็พับเย็บขึ้นมาเลยในตัวไม่ต้องมาต่อ อันนั้นก็จะง่ายกว่าเนาะค่ะแต่อันนี้มันมีขั้นตอนของมันเนาะราคาก็ต้องเยอะกว่าตัดธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เจ้าของเขาก็จะเข้าใจเนาะเพราะว่า คำว่าเอากางเกงมาตัดค่ะกับเอากางเกงมาตัดต่อค่ะจั่งซี้เนาะค่ะมันก็เป็นคนละประโยคอยู่เนาะค่ะ เขาก็เข้าใจก็ไม่มีใครที่จะมา อุ๊ยมันแพงอุ๊ยอย่างนั้นอย่างงี้ก็บ่ทันมีไผว่าเนาะค่ะพี่น้อง น้องเขาก็โอเคอยู่พอเขาได้มาตัวใหม่เขาก็มาให้อีกเนาะ ค่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้นนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ